เพาะใส่ถาด
หลุม
ก็ได้สัก สิบวันก็เอามาลงหลุม พอมีใบจริงสองใบก็เอามาลง ขี้วัวหรือขี้ไก่รองพื้น
อืม
พอได้สิบกว่าวันขึ้นมาก็ ค่อยมาใส่ปุ๋ยยูเรียล่อมันกระตุ้นยอดตุ้นอะไร เดือนหนึ่งมันจะขึ้นมาแค่เนี้ย
อ๋อ
พอ พอเดือนหนึ่งขึ้นมาแค่นี้ก็แต่งกิ่ง ก็คือ
แต่งกิ่งนี่คือ
นี่คือกิ่ง ผมจะเอาออกสักห้าหกกิ่งแขนงเนี่ย
อ๋อมันมันสิมันสิแตกแขนง
ครับมันแตกแขนงออกแตกออก ผมจะตัดทิ้งหมด
แตกแขนงนี่ตัดทิ้งดิ
ครับ ตัดทิ้งให้มัน ตัดขึ้นมาสักห้าหกแขนงอ่ะ
อืมห้าหกแขนงก็
ไม่งั้นมันจะแผ่ออกไปข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ขึ้นบนเดือนหนึ่งก็เป็นดอกละ
อ๋อ ครบหนึ่งเดือนเป็นดอก
เดือนหนึ่งเป็นดอกละถ้า
เฮา ดอกนี่เฮาปล่อยไว้เลยบ่ครับหรือจั่งใดเป็น
ครับก็ปล่อย มันก็จะมีดอกตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันเนี่ย
อืม
เนี่ยถ้าดอกตัวเมียมันก็จะมีลูกมาด้วย
ครับมีลูกมาด้วยเราเราต้องผสมพันธุ์ต้องอะไรบ่นี่ครับ
ครับ โอ้ไม่ครับ วิธีเก็บเขาจะดูลายน้ำนี่เลย
อ๋อดูลายน้ำ
ครับลายน้ำเต็มเต็มเงาเงาขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย ก็ฉีดยาผสมเทียม
ยาผสมเทียม
ยี่สิบกว่าวันมีใบขึ้นมาแล้วเนี่ยแปลงเพศ
อ๋อ
ช่วยมันหน่อยคือเพื่อให้มันเป็นตัวเมียเยอะ เพราะว่าหน้านี้อากาศร้อนแตง มะระอะไรพวกเนี้ย
มันจะเป็นตัวผู้
ตัวผู้ดอกตัวผู้จะเยอะ
บ่
อ่า ประเภทเถา
ประเภทเถาเครือมันจะใส่ยาแปลงเพศอ๋อเพื่อให้มันมีดอกตัวเมียหลาย
ครับ ครับบังบังคับให้มันเป็นตัวเมีย
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวนสามพออีกครั้งหนึ่งนะครับมาขอคำแนะนำวิธีการปลูกรอบนี้เป็นปลูกมะระนะครับกับลุงโอ่งแดง แห่งบ้านหนองไม้ตายครับตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้มาดูวิธีการปลูกมะระ จีนนะครับสวัสดีครับลุงโอ่งแดงครับ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้มาขอคำแนะนำอีกเทื่อหนึ่งนะครับหลังจากก่อนหน้าก็มีฟักทองมี
ครับ ครับ
มะเขือ มีถั่วฝักยาวนะครับรอบนี้ขอคำแนะนำวิธีการปลูกมะระ
มีทุ ครับ
อันนี้เป็น มะระสายพันธุ์หยังครับ
มะระจีนครับ
มะระจีนพันธุ์
พันธุ์เขียวหยกสิบหก
เขียวหยกสิบหกเนาะการปลูกเข้าปลูกต่างจาก
ครับ
ถั่วฝักยาวต่างจาก ไอ้ผัก พืชข้างอย่างอื่นต่างกันจังไดบ่ครับนี่
มันก็ ก็ก็ปลูกเหมือนกันนะครับ ก็บ่มบ่มเม็ดเพาะเม็ด ไอ้ที่มันต่างเขา
เอาแต่เริ่มเตรียมแปลงเลยครับอันนี้
แต่ก่อนแต่ก่อนถั่วฝักยาวจะมีอยู่กลางอีกร่องหนึ่งนะ
อ๋อแต่พอถั่วฝักยาวมันทีกว่านี้เนาะ
ครับ มันมีร่องหนึ่งทีนี้ก็เอาร่องกลางออก
เอาร่องกลางออก
แล้วก็ให้มันเหลือสองข้างประมาณสามเมตร
สอง อ๋อระยะห่างสามเมตร
หนึ่ง สามเมตรขึ้น
สามเมตรขึ้น
ครับ เพราะว่าเถาเขายาว คือ
ยกร่องขนาดห่างสามเมตรปลูกระยะเท่าไหร่ครับ
ครับ อันนี้ปลูกเม็ดหนึ่ง
ปลูกระยะห่างต้นต่อต้นหนึ่งเมตร
ครับ
เมตรต้นเดียวเนาะอันนี้เนาะ
ครับต้นเดียวต้นเดียว
แต่ว่าถั่วฝักยาวเขาปลูกหลายจากต้นนึง
ปลูกถั่วฝักยาวนี่ใส่ใส่สองสองต้นสองสองเม็ดต่อหลุม
สองสองเมตรต่อหลุม
แล้วก็ห่างห้าสิบเซน
อันนี้คือห่างเมตรหนึ่งใส่ต้นเดียว
ห่างเม็ดหนึ่งต้นเดียว
เอาเครือมันยาวดีครับหรือจังไดมัน
ยาว ยิ่ง
เฮาเฮาต้องเฮ็ดหยังเพิ่มเติมอีกนอกจากมีรางเก่าอยู่แล้วนี่
ก็ ก็ใส่ตะไคร้บนแค่นี้
อ๋อตรงนี้ต้องเฮ็ดเพิ่มมาจากนอกจากถั่วฝักยาวนี่ต้องเฮ็ดตรงตรงนี้นำ
ครับ ให้ ให้ยอดให้เถาเขาได้เดิน
อ๋อยอดแสดงว่ายอดมันไปไกล
ครับคือมันต้อง
เนาะบัดละ
ถ้าเถาไปถึงไหนลูกก็ตามไป
อืม หลังจากปลูกแล้วเราเฮ็ดอิหยังแหน่ครับหลังจากหยอดก่อนหยอดเม็ดนี่เราเริ่มต้นจั่งใดอ๋อ
ก็ เพาะใส่ถาด
ฮะ
เพาะเพาะถาดมัน
อ๋อพอเมล็ดใส่ถาดเราก็มา
ครับ
มาเอาลงหลุม
ก็ได้สัก สิบวันก็เอามาลงหลุมพอมีใบจริงสองใบก็เอามาลง
อ๋อประมาณสิบมื้อก็เอามาลงหลุมลงหลุมระยะหนึ่งเมตร
ครับ แต่ แต่เม็ดมัน <laughs> เม็ดมันแพง
อ๋อเม็ดมันแพง
คือ ป๋องละพันสองเนี่ยมีแค่ห้าร้อยเม็ด
เอาตัว
แต่ถ้าถั่วสามร้อยห้าสิบบาทมีอยู่สี่พันเม็ด
หลังจากปลูกแล้วเราต้องเฮ็ดอิหยังแหน่ครับคุมหญ้าคุมหยังจั่งใดครับ
ก็ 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 มันเป็นแปลงเก่าเนาะผมก็ ปล่อย ก็ใส่ ขี้วัวหรือขี้ไก่รองพื้น
อืม
พอได้สิบกว่าวันขึ้นมาก็ ค่อยมาใส่ปุ๋ยยูเรียล่อมันกระตุ้นยอดตุ้นอะไร
อืม
ทีนี้มันพอมันแห้งผมก็เลยเอาฟางมาปิดปิดปิดให้มันปีนี้มันแรง
อ๋อมันแล้ง
ครับ
เอาฟางมาปิด
เอาฟางมาโปกให้มันชุ่ม
กลบให้มันชุ่ม
ครับ
อันนี้เป็นระบบน้ำหยดนะครับสำหรับ
เป็นน้ำหยด
เป็นระบบอันนี้เป็น
เป็นอันเดิม ก็ แปลงเดิมสายน้ำหยดเดิม
สายน้ำหยดเดิมแบบเดิม
รอบรอบที่สี่
รอบที่สี่
แปลงนี้ แตงแตงกวาสองรอบถั่วฝักยาวหนึ่งรอบ
แตงกวาถั่วฝักยาวนี่ร่องระดับเดียวกัน
อันอันอันเก่านี่แหละ
หมายถึงร่องมันมันมันสิมี
ครับ
มีอีกร่องหนึ่งตรงกลางเนาะ
อ่ามันมันจะมีอยู่นี่อีกร่องหนึ่งถั่วกับแตงมันจะ
แต่ว่าพ่อพ่อเป็น
พอเป็นมะระก็เอาตัวนี้ออก
มะระนี่ต้องเอาออก ระยะห่างเป็นสามเมตร
คือคือให้มันตัวนี้มันกว้าง
แล้วก็เพิ่ม ตาข่ายตาข่ายเฮาก็อันเดียวกันบ่ครับนี่ตาข่ายขนาดใด
ครับ คนละอย่างครับอันนี้ตะไคร่ตะไคร่พัก ตัวนี้จะ อะไรสี่นิ้ว
อ๋อตรงกลางอันนี้เฮาเฮาเฮาห่างก็ตัวขอบมันก็ได้
สี่นิ้วห้านิ้วครับ คือ ต้องห่างเพราะถ้าถี่แล้วเวลาลูกมันมาข้างมันจะงอเลย
อ๋อ
ทีนี้ถ้ามันห่างอย่างนี้ลูกมันก็จะได้หล่นลงก็จะย่อย
อ๋อเวลามันย่อยลงตรงนี้มันจังบ่
เออมันจะยาว
มันจังบ่มันยังบ่พลาดตรงนี้มันเถาะ
เออ ครับ
มันยังบ่พลาดตรงสายลูก
อืม อันนี้ก็เริ่มสี่สิบห้าวันแล้วเริ่มติดลูกแล้ว
ปลูกปลูกหลังจากปลูกได้สิบ สิบมื้อ เอามาลงหลุม
ครับ
นี่แล้ว
เอามาลงหลุม
ต่อต่อจากนั้นเราต้องเฮ็ดอิหยังอีกครับต้องจับขึ้นข้างขึ้นยอดบ่
ก็ ยังต้องโอ้ถ้า ประมาณเดือนหนึ่งมันจะขึ้นมาแค่เนี้ย
อ๋อ
พอ พอเดือนหนึ่งขึ้นมาแค่นี้ก็แต่งกิ่ง ก็คือ
แต่งกิ่งนี่คือ
นี่คือกิ่งผมจะเอาออกสักห้าหกกิ่งแขนงเนี่ย
อ๋อมันมันสิมันสิแตกแขนง
ครับมันก็แตกแขนงออกแตกออกผมจะตัดทิ้งหมด
แตกแขนงนี่ตัดทิ้งดิ
ครับตัดทิ้งให้มัน ตัดขึ้นมาสักห้าหกแขนงอ่ะ
อืมห้าหกคะแนนครับ
ไม่งั้นมันจะแผ่ไปข้างล่างเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นบน
อ๋อต้องเอาขึ้นมาขึ้นบนเพื่อที่ให้ขึ้นขึ้นทางบน
ครับบังคับมัน
บังคับให้มันอ๋อ
บังคับให้มันขึ้นมาพี่
พอขึ้นมาสักสี่ห้าคะแนนจังปล่อยไว้ดี
ครับที่นี่ปล่อยมันจะออกข้างออกไปเรื่อย เนี่ยถ้าถ้าเราใส่ตะข่ายทีลูกลูกมันก็จะไปเกาะตะข่ายแต่งอ ก็ปลดออกเดี๋ยวมันก็หย่อนลงแน่แน่ปลด
อ๋อ พอ พอมันขึ้นมาสุดนี่เราต้องมาจับ จับยอดจับหยังบ่ครับ
เอ่อ ถ้าถ้ามันไม่ขึ้นก็ช่วยมาจับใส่หน่อยหนึ่งเนี่ย
อืม
พันพันนี่ทีนี้มันก็ตามตามตามกันมาเองแหละ
อ๋อถ้าเราเรามาเบี่ยงออกทางนี้จักหน่อย
เออ ครับว่าถ้า
ถ้าถ้าตอนเป็นลูกนี่มันสิย่อยเต็มนี่เลยเนาะ
ครับมันจะย่อย ย่อยเต็มหมดนี่แหละแล้วก็ทั้งคางอีก
หลังจากปลูกได้จักมื้อมันสิเป็นเริ่มเป็นดอกเป็นหยังครับ
ครับ เดือนหนึ่งก็เป็นดอกละ
ครบหนึ่งเดือนเป็นดอก
เดือนหนึ่งเป็นดอกละถ้า
เฮา ดอกนี่เราปล่อยไว้เลยบ่ครับหรือจั่งใดเป็น
ครับก็ปล่อย มันก็จะมีดอกตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันเนี่ย
อืม
เนี่ยดอกตัวผู้เนี่ยมันจะไม่มีตัวเนี่ย มันจะเป็นแต่ดอกเฉยๆเหมือนแตงกวาเนี่ย
อ๋อครับ
ถ้าดอกตัวเมียมันก็จะมีลูกมาด้วย
ครับมีลูกมาด้วยเราเราต้องผสมพันธุ์ต้องอะไรบ่นี่ครับ
ครับ โอ้ไม่ครับ ผม
มะระนี่คือปลูกแล้วทีเดียวจบเลย
ครับ
บ่คือฟักทองเนาะ
ลูกแรกสี่สิบห้าวันจะเริ่มเป็นลูกแล้วอย่างเงี้ย
สี่สิบห้าวันเริ่มเป็นลูก
ครับแต่แต่ลูกแรกเนี่ยมันจะปุ้มมันจะปุ้มปุ้มสั้นๆต้องมีดสามมีดสี่ขึ้นไปถึงจะยาวนี่
ลูก ลูกแรกมันจะสั้นอ๋อ ก็ขายได้คือกันสี่สิบห้าประมาณเดือนหนึ่งหรือสี่สิบห้ามื้อนี่มันสิได้ผล
ได้ได้ ครับสี่สิบห้าสี่สิบห้าวันเนี่ย
สี่สิบอ๋อสี่สิบห้าวันอันนี้ประมาณเดือนเดือนหนึ่งเนาะ
ครับ ก็บังดูบังเมื่อ
เดือนหนึ่งถึงสี่สิบห้าวัน
เมื่อ เมื่อวานนี่เก็บไปแล้วสองลูก
อ๋อ
เนี่ยมัน
เราในในระยะ
เนี่ย
อ๋อนี่ลูกใหญ่แล้ว
อันนี้ก็พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่แต่ลูกแรก ลูกแรกมันจะปุ้มปุ้มสั้นๆอย่างนี้แหละ
อืม
วิธีเก็บเขาจะดูลายน้ำนี่เลย
อ๋อดูลายน้ำ
ครับลายน้ำเต็มเต็ม เงาเงาขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย เก็บเก็บได้เขาเขาเรียกลายน้ำมัน
ลายตรงอ๋อลายลายตรงร่อง อ๋อเขาเรียกลายน้ำ
ครับ ใหญ่ๆนูนๆ
ถ้ามันมันมันใหญ่ๆเก็บไปอันนี้เต็มที่แล้ว
ครับ ครับแต่ที่เนี้ยถ้ามีดสามมีดสี่ไปจะยาวมันนี่
ครับ
ไอ้ลูกแรกมันจะปุ้มๆสั้นๆ
ในในช่วงระหว่างที่มันก่อนสิเป็นดอกนี่เราต้องใส่ยาใส่หยังระวังเรื่องใดบ่ครับ
ก็มี ก็ฉีดยาผสมเทียม
ยาผสมเทียม
ยี่สิบกว่าวันมีใบขึ้นมาแล้วเนี่ยผสม อ๋อแปลงเพศ
อ๋อ
ช่วยมันหน่อยคือ
ประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบวันฉีดยาแปลงเพศ
ครับ ฉีดฉีด ครับช่วย
แปลงเพศเพื่ออิหยังครับ
เพื่อให้มันเป็นตัวเมียเยอะเพราะว่าด้านนี้อากาศร้อน อากาศถ้าอากาศร้อนในพวกแตง มะระอะไรพวกเนี้ย
มันจะเป็นตัวผู้
ตัวผู้ดอกตัวผู้จะเยอะ
อ๋อ ดอก อ๋อ ให้มันเป็นดอกตัวเมียหลาย
ครับก็บังคับบังคับ
ใส่ยา ยาแปลงเพศนี่ยังครับ ใส่ยายี่ห้อใด
ถ้าถ้าแปลงเพศนี่ ก็ยาตามตลาดทั่วไปนะครับ
อ๋อ บอกว่ายาแปลงเพศมะระ
ครับบอกเขาว่ายาแปลงเพศแค่เนี้ย
แปลงเพศผักใส่รวมกันหมดเลยบ่
อ่าประเภทเถา
ประเภทเถาเครือมันจะใส่ยาแปลงเพศอ๋อ
ครับ
เพื่อให้มันมีดอกตัวเมียหลาย
ครับบังบังคับให้มันเป็นตัวเมีย
แล้วมันมี
เพราะอากาศร้อน
ศัตรูพืชอีหยังนอกจากไอ้นี่มันมีมีเพลี้ยมีหยังบ่ครับ
ก็มี เพี้ยไฟ จักจั่นเขียว แล้วก็ ถ้าโตขึ้นจะมี แมงวันทองมา
อืม
มะระเนี่ย
เฮาป้องกันจั่งใดครับนี่
ก็ ถ้าถ้าถ้าเราเห็นถ้ามันมามันจะต่อยเป็นจุดจุดแล้วมันก็จะ
อันนี้คือแมงวัน
ด้าน
แมงวันทอง
อันนี้ยังไม่มา ก็มีกาว
อ๋อ
บางคนก็ใช้กาว
เอากาวดัก กาวดัก
แผ่นกาวเหลืองๆน่ะ
ครับ อืม
แต่ถ้าไม่อยากซื้อเขาก็เอา แผ่นพลาสติกเหลืองๆมาเอาน้ำมันพืชเก่าทาห้อยเดี๋ยวก็บินมาติด ไอ้พวกนี้มัน
อ๋อครับครับ
มันไม่ชอบสีเหลืองหรืออะไรไม่รู้เห็นสีเหลืองไม่ได้มันบินใส่เลย
เราอายุเก็บเกี่ยวเด้ครับ มันได้
ก็
โดนปานใดมันอยู่ใน
ถ้าดูแลดีๆก็เป็นเดือน
อ๋อ หมายถึงหลังจากเก็บเกี่ยวปลูกสี่สิบห้าวันเราก็เก็บต่อได้อีกหนึ่งเดือน
ครับ เก็บ เก็บดูแลดีๆเหมือนแตงนะครับ
อ๋อ
ก็เก็บไป
อ๋อ แต่ว่ามันเป็นพืชอายุสั้นเนาะ เก็บเกี่ยวได้เร็ว
ครับ
แล้วก็
เก็บเร็วหมดเร็ว
หมดเร็ว อันนี้ปลูกประมาณจักไร่ครับนี่
นี่ปลูกถึงสองไร่ไหม
เกือบสองไร่เนาะ
เนาะประมาณนี้แหละ
เกือบสองไร่ครับ
ครับ
มันขายได้โลจักบาทกันนี่ หรือแล้วแต่ฤดูกาล
แล้วแล้วแต่ช่วงครับ
ประมาณ
ช่วงแพงก็ โลยี่สิบ ถุงละร้อยถุงหนึ่งห้าโล ถ้าช่วงบางช่วงก็ห้าสิบหกสิบอย่างอย่างช่วงนี้หกห้าสิบบาทหกสิบบาท
อืม
ราคาส่งนะ
ราคาส่งก็ถือถือว่าดีป่ะครับส่ำนี้
แต่ราคา มันก็อยู่ได้
อ๋อ อยู่ได้
มันก็ดีกว่าปลูกมันเด้อปลูกมันปีหนึ่งเนาะ
อันนี้ประมาณสอง สี่สิบห้าวันได้เก็บผลผลิตเนาะเก็บต่ออีกเดือนหนึ่ง
อ่าตีไปห้าสิบวัน เก็บที่ต่อกันปี
สองไร่นี่มันได้ประมาณหลายปานใดจักประมาณจักตันครับ
สิบตันขึ้นอยู่
อ๋อ สองไร่ ไร่ประมาณไร่ละห้าตันเลยบ่
ครับ ประมาณประมาณนี้แหละ
อ่า เก็บทุกวันเนาะ
ครับ
เก็บทุกวันแล้วแต่ส่งตลาด
วันละวันละห้าถ้าสมมติวันละห้าร้อยโลนี่สิบวันนี่ก็ห้าตันละ
อืม
อยู่ที่เราบำรุงรักษาอีกกันแหละ
ในในช่วงที่มันเป็นผลนี่เราต้องหายาอิหยังมาเสริมมันบ่
อ๋อก็ฉีดแคลเซียมโบรอน ตัวหลัก
อ๋อ ในระหว่างเป็นมันเป็น
ครับ
มันให้หน่วยหน่วยเนาะ
ครับแคลเซียมโบรอนปุ๋ย
แคลเซียมโบรอน ฉีดทุกมื้อจั่งใดครับ
สามวันสี่วันฉีด
มัน มัน มันก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งบ่ครับ
อ่าพวกนี้เป็นอาหาร
เป็นอาหารเสริม
อาหารเสริม
อืม
เหมือนอาหาร อาหารรองอาหารเสริมพวกนี้
ครับ
พอไออาหารดินนี่ก็เป็น เอ็น พี เค เนี่ย
อืมอย่างนี้ก็ทั่วไป
ครับ N เนี่ยเป็น เอ็นพี
สูตรสูตรใดสูตร
เคสิบห้าสิ ส่วนมากผมใส่สูตรเสมอไม่สิบห้ากับสิบหก
สิบห้า อ๋อสิบห้าสิบห้าสิบห้าหรือสิบหกสิบหกสิบหก
ครับ บางคนมีตังค์หน่อยก็ใส่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด มันจะแพงกว่ากันเนี่ยแพงกว่ากันสามสี่ร้อยเลยนะ
อ๋อครับ
อีกอีกหน่อยก็มองเป็นร่มไปหมดเลยเนี่ย อีกเดือนหนึ่ง
อืม
คนปลูกใหม่ก็ หนึ่งดูว่าที่ตัวเองน้ำไม่ท่วม
อ๋ออันนี้มันเหมาะสำหรับอยู่แห้งบ่ครับพี่เลย
ครับถ้า ถ้ามันท่วมหรือว่าฝนตก ระบายไม่ทันนี่
เนาะ
มันจะตกกระโหลกมันจะเป็นเหลืองเหลือง
อ๋ออันนี้ผักทั่วไปหรือว่าอันนี้มันสิแพ้น้ำเป็นพิเศษ
อ่า เหมือนกันครับพวกแตง พวกพืชเถาพวกเนี้ยถ้าน้ำแฉะเนี่ยมันต้นมันจะเหลือง
อ๋อน้ำไม่ให้แฉะแต่ว่าอย่าให้ขาดคือกัน
ครับ อย่าให้ขาด ยิ่งช่วงเป็นดอกเป็นลูกอย่างเงี้ยน้ำต้อง ให้ตลอดดินอย่าให้แห้ง
อืม
ถ้ายังไม่ได้คุมผ้ายางก็หาฟางมาพุกอย่างผมเนี่ยคุมคุมไว้
เพื่อว่าให้มันได้ความชื้นตลอดครับมีผู้สนใจอยากมา
ให้มันชุ่ม ครับ ครับ
ศึกษาดูงานนี่ยังเปิดให้เบิ่งอยู่ครับเด้อจั่งใด
ครับก็ได้ครับครับมาตาม เพจนี่แหละ สวนสามพอ
ครับสวนสามพอเนาะ
ศูนย์แปดแปดสี่แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์
ครับผมมื้อนี้ขอบ
ลุงลุงโอ่งแดง
ครับผมมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับเมื่ออบมือหน้าสิมารบกวนขอคำวิท
ครับ ครับผม ครับครับได้ครับ
ขอคำแนะนำวิธีการเฮ็ดผักอย่างอื่นเนาะขอบคุณครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับนี่ก็เป็นวิธีการปลูก มะระจีนนะครับของลุงโอ่งแดงแห่งสวนสามพอ บ้านหนองไม้ตาย ตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นการปลูก ใน ร้าน หมายถึงค้างแตงเดิมนะครับก็มาปลูกเป็นรอบที่สี่นะครับยังใช้พื้นที่เดิม ก็มาลงคลิปให้ ผู้สนใจได้เอาเป็นแนวทางเพื่อการ ศึกษาหรือว่าแนวทางในการที่จะตัดสินใจทำปลูกมะระกันนะครับว่ามันจะทำได้หรือไม่ยังไงเดี๋ยวลองเอาเป็นแนวทางในการทำสวนมะระกันนะครับ